บทที่ สิบหก เทคโนโลยีอวกาศและการประยุกต์ใช้ นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือก็คือกล้องโทรทรรศน์ ดาวเทียม และยานอวกาศในการสำรวจอวกาศ ประโยชน์ของกล้องโทรทรรศน์ก็คือใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลจากโลกมาก นักวิทยาศาสตร์สร้างกล้องโทรทรรศน์เพื่อศึกษาวัตถุท้องฟ้าในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ได้แก่คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ คลื่นอินฟราเรด คลื่นแสง คลื่นอัลตราไวโอเลต และรังสีเอ็กซ์ กล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าเนี่ยมีทั้งตั้งอยู่บนพื้นโลกและส่งไปโคจรเหนือชั้นบรรยากาศโลก กล้องโทรทรรศน์ที่ใช้สังเกตการณ์บนพื้นโลกได้เนี่ยใช้ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ และช่วงคลื่นแสง ส่วนกล้องโทรทรรศน์ที่เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ถูกส่งไปโคจรอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลก เพื่อตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศของโลกได้ ได้แก่คลื่นอินฟราเรด อัลตราไวโอเลต และรังสีเอ็กซ์ ถ้าถามว่ามีกล้องโทรทรรศน์บนโลกอยู่แล้วทำไมต้องส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศขึ้นไปสำรวจโคจรรอบโลกอีก ก็เพราะว่ากล้องโทรทรรศน์ที่ตั้งอยู่บนโลกเนี่ยเห็นวัตถุท้องฟ้าไกลสุดได้เพียงประมาณ สองพัน ล้านปีแสง และในชั้นบรรยากาศโลกก็มีการรบกวนมีแสงรบกวนมากมาย แต่ถ้าเกิดเราส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศขึ้นไปโคจรรอบโลกเนี่ย อย่างเช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศของฮับเบิลเนี่ยสำรวจได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแสงเลยนะ แถมยังสังเกตดาวฤกษ์ในช่วงความคลื่นที่ไม่อาจสังเกตได้บนโลกอีก ช่วงคลื่นและการใช้งานนะคะ ช่วงคลื่นวิทยุไมโครเวฟเนี่ยสังเกตวัตถุท้องฟ้าที่สามารถรับสัญญาณบนพื้นผิวโลกได้ ช่วงคลื่นอินฟราเรดสังเกตวัตถุท้องฟ้าที่สามารถทะลุทะลวงฝุ่นแก๊สในอากาศได้ดี ช่วงคลื่นแสงเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุท้องฟ้าทั่วไปได้ ช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตเนี่ยสังเกตวัตถุที่มีอุณหภูมิมาก ช่วงคลื่นรังสี เอ็กซ์ ใช้สังเกตวัตถุที่อยู่ไกลมาก จากตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่ากล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ถ่ายเนบิวลาปูเนี่ยใช้ความยาวคลื่นต่างกัน เพราะว่าศึกษาวัตถุท้องฟ้าต่างกันใช่ปะ เออ ภาพเลยต่างกัน แล้วมันมีเพิ่มเติมก็คือภาพที่มองเห็นจากกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสง และกล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสง เป็นภาพเดียวกัน อันนี้ก็คือกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้กับความยาวคลื่นต่างๆนะคะ องค์ประกอบคลื่นก็จะมีความยาวคลื่น ความยาวคลื่นในนี้มีหน่วยเป็นนาโนเมตร และมีความถี่คลื่น แต่เหมือนในตัวอย่างเขาให้แค่ความยาวคลื่นมาเนาะ ความถี่เขาไม่ได้ให้ เขาจะสังเกตแค่ความยาวคลื่นกับการใช้กล้องโทรทรรศน์ กล้องโทรทรรศน์วิทยุฟาสต์ใช้ตรวจวัตถุในช่วงความยาวคลื่นวิทยุ เพราะว่ามีความยาวคลื่น หนึ่งเซนติเมตรถึง ยี่สิบ เมตร หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ สิบ ยกกำลัง เจ็ด นาโนเมตร ก็แปลว่าอยู่ในช่วงนี้แหละ สิบ ยกกำลัง เจ็ด อะอยู่ในเครื่องวิทยุนี่แหละ ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าก็คือซูเปอร์โนวา หลุมดำ ไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศ กาแล็กซี่ กล้องโทรทรรศน์อวกาศสปิตเซอร์ อยู่ในช่วงคลื่นอินฟราเรด เพราะว่ามีความยาวคลื่น หนึ่ง ไมโครเมตร ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร หนึ่ง ไมโครเมตร เท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม นาโนเมตร และ หนึ่ง มิลลิเมตร เท่ากับ สิบ ยกกำลังหก นาโนเมตร ใช้ตรวจกาแล็กซีและดาวฤกษ์เกิดใหม่ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ ใช้ศึกษาคลื่นอินฟราเรดและคลื่นแสง ใช้ศึกษาดาวฤกษ์ กาแล็กซีเกิดใหม่ เนบิวลา ดาวเคราะห์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ศึกษาได้ทั้งคลื่นอินฟราเรด คลื่นแสง อัลตราไวโอเลต เพราะมีความยาวคลื่น สิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ นาโนเมตร ก็คือคลื่นอัลตราไวโอเลต คลื่น สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตร ก็คือคลื่นแสง คลื่น หนึ่ง ไมโครเมตร ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ก็คือคลื่นอินฟราเรด เพราะ หนึ่ง ไมโครเมตร ก็คือ สิบ ยกกำลังสาม หนึ่ง มิลลิเมตร ก็คือ สิบ ยกกำลังหก นาโนเมตร ก็อยู่คลื่นอินฟราเรด ใช้ศึกษาสสารระหว่างดาว ดาวฤกษ์เกิดใหม่ กาแล็กซี องค์ประกอบของเนบิวลา ดาวเคราะห์ จริงๆ กล้องโทรทรรศน์ที่ส่องในพื้นโลก ก็คือกล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสงอ่ะ ก็คืออยู่ในคลื่นแสงด้วยนะ ก็คือ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร สำรวจกาแล็กซีเหมือนกัน กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา ใช้ตรวจคลื่นรังสี เอ็กซ์ เพราะว่ามีความยาวคลื่น สิบ ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนเมตร อยู่ในคลื่นรังสี เอ็กซ์ ใช้ตรวจดาวนิวตรอน หลุมดำ เศษซากของดาวฤกษ์จากการระเบิดซูเปอร์โนวา ดาวเทียมคืออุปกรณ์ที่ส่งไปโคจรรอบโลก ใช้ในการสำรวจวัตถุท้องฟ้า และนำมาประยุกต์ใช้ด้านต่างๆบนโลก อย่างเช่น ดาวเทียมเนี่ยใช้ในการเก็บข้อมูลด้านต่างๆ ดาวเทียมก็มีหลายประเภทนะคะ สามารถแบ่งได้ตามวงโคจรที่ดาวเทียมเนี่ยโคจรและการใช้งาน หนึ่งก็คือดาวเทียมโคจรใกล้โลก เป็นดาวเทียมที่โคจรในระดับต่ำ ใช้ในการสำรวจธรรมชาติและสำรวจอุตุนิยมวิทยา สองก็คือดาวเทียมที่มีวงโคจรอยู่ระดับกลาง บอกตำแหน่งโลก สามก็คือดาวเทียมค้างฟ้า เป็นดาวเทียมที่โคจรอยู่ในระดับสูง มีความเร็วน้อยที่สุดเพราะไกลโลกที่สุด ใช้ในการสื่อสาร เป็นดาวเทียมสื่อสาร ในประเทศไทยเนี่ยมีดาวเทียมที่ชื่อว่าดาวเทียมไทยคม ทั้งหมด แปด ดวงนะ อาจจะมีในอนาคตดวงที่เก้า แต่ปัจจุบันเนี่ยมีหลงเหลือปฏิบัติหน้าที่แค่ดาวเทียมดวงที่สี่ ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ที่เหลือถูกปลดระวางหมดเหมือนหมดอายุอ่ะ เออ อนาคตอาจจะมีดาวเทียมไทยคมดวงที่เก้า รอหน่อย ใช้ในการสื่อสารนี่แหละเป็นดาวเทียมค้างฟ้า จรวดเป็นพาหนะที่ใช้ส่งดาวเทียมและยานอวกาศออกนอกโลก ในการส่งจรวดสู่อากาศเนี่ยต้องพิจารณาความเร็วเริ่มต้นของจรวดที่สามารถขึ้นวงโคจรได้ และต้องมีความเร็วหลุดพ้นที่ทำให้จรวดเคลื่อนที่ออกนอกโลกได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยจรวดไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าราคาแพง แถมนำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ ส่วนใหญ่ใช้ในสงครามเนาะ อย่างเช่นยิงขีปนาวุธ ยิงจรวดอะไรเงี้ย ยิงแล้วทิ้ง ยิงแล้วแบบสิ้นเปลือง ทำลายล้าง ยานอวกาศคือยานที่เขาส่งออกไปโคจรนอกโลก คือยานพาหนะที่นำอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์หรือมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศ เพื่อการสำรวจและการเดินทางไปยังดาวดวงอื่น ถ้าถามว่าทำไมต้องส่งยานอวกาศไปสำรวจนอกโลกล่ะ ก็เพราะว่ากล้องโทรทัศน์ที่เราสำรวจเนี่ยมันแค่ดูแค่วิเคราะห์ แต่ถ้าเกิดส่งยานออกไปสำรวจอ่ะ เขาได้อยู่บนยานจริงๆ แล้วเขาได้ลงดาวดวงนั้นไปสำรวจจริงๆไง เช่น ยานอวกาศจูโน่สำรวจดาวพฤหัสบดี ยานอวกาศแคสซินีฮอยเกนส์สำรวจดาวเสาร์ ยานอวกาศนิวฮอไรซันสำรวจดาวแคระพลูโต ยานอพอลโล สิบเอ็ด สำรวจดวงจันทร์ การขนส่งยานอวกาศเนี่ยบางทีเขาก็เรียกว่ากระสวยอวกาศนะคะ กระสวยอวกาศหรือระบบขนส่งอวกาศทำหน้าที่ขนส่งสัมภาระไปยังสถานีอวกาศ และส่งดาวเทียมเข้าสู่วงโคจร และส่งนักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์เนี่ยไปสำรวจดาวต่างๆ แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ในโลก ระบบขนส่งประกอบด้วยจรวดเชื้อเพลิงแข็งจะอยู่ขนาบทั้งสองข้างของถังเชื้อเพลิงภายนอก สอง ถังเชื้อเพลิงภายนอกเป็นส่วนที่ยานเนี่ยขนส่งอวกาศเกาะอยู่ ซึ่งเป็นที่เก็บเชื้อเพลิงในไฮโดรเจนและออกซิเจนเหลว ยานขนส่งอวกาศที่สำคัญเพราะว่าเป็นห้องทำงานนักบินนักดาราศาสตร์ บรรทุกสัมภาระไปปล่อยเช่นดาวเทียม ยานขนส่งอวกาศยังทำหน้าที่เป็นเครื่องร่อนนำนักบินอวกาศและนักดาราศาสตร์เนี่ยกลับสู่โลกโดยเหมือนเครื่องบินน่ะต้องร่อนมาเนี่ย ยานขนส่งอวกาศเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง ขั้นตอนในการส่งยานขนส่งอวกาศ หนึ่ง จุดเชื้อเพลิงจรวดของยาน เชื้อเพลิงแข็งของจรวดทั้งสองข้างเนี่ยจะผลักดันให้ยานพุ่งขึ้นจากฐานด้วยความเร็วหลุดพ้น ความเร็วหลุดพ้นก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อวินาที สอง เมื่อเวลาผ่านไป สอง นาที ยานจะมีความเร็วประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อวินาที จรวดขับดันทั้งสองตัว เชื้อเพลิงหมดจะถูกสลัดทิ้งเป็นร่มพยุง แล้วตกกลางทะเลเลย ถ้าเกิดตกใส่บ้านเรือนเขาก็รับผิดชอบให้นะได้ข่าว สาม เมื่อถึงวงโคจรรอบโลกและยานมีความเร็วตามต้องการ เชื้อเพลิงถังใหญ่เนี่ยจะถูกสลัดออก โดยผ่านชั้นบรรยากาศแล้วเผาไหม้หมดเลย ถังเชื้อเพลิงใหญ่เนี่ยถูกสลัดออกและควบคุมทิศทางโดยใช้ระบบเชื้อเพลิงย่อยของยาน สี่ ก็คือปรับยานให้เข้าที่และพร้อมที่ปฏิบัติงานตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะสถานีอวกาศไปแวะดาวโน้นดาวนี้ สถานีอวกาศก็คือห้องปฏิบัติการลอยฟ้าที่โคจรรอบโลก ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในสาขาต่างๆในสภาพที่ไร้น้ำหนัก สถานีอวกาศเนี่ยใช้ในการค้นคว้าวิจัยสภาพไร้น้ำหนักโดยตรงเลย แล้วคนที่อยู่ใน ที่นี้นานๆน่ะจะส่งผลเสียก็คือมวลเสื่อม ความเสื่อมของกระดูกและกล้ามเนื้อ นักบินอวกาศจึงต้องคิดค้นวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดเป็นการแพทย์ต่างๆ ว่าจะทำยังไงให้กล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยไม่พรุนเวลาอยู่ในสภาพแบบนี้ ก็สงสารเหมือนกันนะ เวลาเขากินเขากินฉี่นะ มีการทุ่มหลายร้อยล้านเพื่อจะกินขี้ให้ได้ แต่ยังกินไม่ได้ ยังโชคดีมาก แล้วเวลาเขาอุจจาระนี่น่าสงสารมาก ต้องเล็งอุจจาระให้ตรงกับที่สูบลมฟุบอะถ้าเกิดไม่ไม่ตรงที่สูบลมอะมันจะลอย เขาบอกว่าการเห็นอุจจาระลอยในอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่ชินมาก โหแม่งโคตรชิลอะหกก็คือเมื่อจบเมื่อจบภารกิจเนี่ย เขาจะมีเครื่องร่อนก็คือตัวยานเนี่ยร่อนลงมาสู่สนามบิน เออ แล้วนี่ก็คือการออกแบบยานอวกาศให้เดินทางไปดาวอังคารได้นะคะ เราก็ต้องออกแบบอย่างนี้ อันนี้ก็คืองานที่เขากำลังวิจัยอยู่ เนี่ยการทดลองวิทยาศาสตร์การวิจัยต่างๆ ถ้าเกิดสำเร็จน่าจะมีบทเรียนให้เราเรียนต่อ เทคโนโลยีอวกาศสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นอาหารจากการทำเยือกแข็งแบบสุญญากาศเนี่ย พัฒนามาจากอาหารของนักบินอวกาศที่อยู่ในสถานีอวกาศ เป็นการลดอุณหภูมิและความชื้น ให้อาหารมีน้ำหนักเบา ยืดอายุในอุณหภูมิห้องนานที่สุด สูตรอาหารเสริมสำหรับเด็กก็พัฒนามาจากอาหารของนักบินอวกาศ ที่มีจุลินทรีย์ในสาหร่ายสีเขียว แอโรเจลคือของแข็งที่น้ำหนักเบา วัสดุมีรูพรุน ทนความร้อนสูง พัฒนามาจากวัสดุทำชุดนักบินอวกาศ และยานอวกาศ ปัจจุบันนำมาใช้เป็นชุดดับเพลิง ชุดนักกีฬา ชุดนักดับเพลิงมีฉนวนกันไฟพัฒนามาจากชุดนักบินอวกาศ ที่มีการออกแบบเพื่อปกป้องความร้อนและความดันอากาศ ผลิตจากแอโรเจล สเปนเด็กซ์และผลิตจากผ้าคอตตอน มีคุณสมบัติยืดหยุ่นไม่ติดไฟ ยางรถยนต์พัฒนาจากยางล้อยานอวกาศ เป็นวัสดุพิเศษมีความแข็งแกร่งกว่าใยเหล็กถึง ห้า เท่า นาซาก็ผลิตยางรถยนต์ที่ไม่ต้องเติมลม ทนทานอย่างนิกเกิลไทเทเนียม วิ่งได้ในผิวที่ขรุขระและกลับคืนรูปได้รวดเร็ว พัฒนาจากยานสำรวจผิวดาวเคราะห์ที่มักมีผิวไม่ราบเรียบจึงต้องผลิตยางแบบนี้ อพอลโลพัฒนายางสำหรับฤดูหนาว เจออุณหภูมิที่ต่ำก็สามารถวิ่งได้ ยางเนี่ยรักษาความอ่อนนุ่มของยาง พัฒนาจากยางพิเศษที่ใช้สำรวจดวงจันทร์ที่มีอุณหภูมิผิวต่ำ แว่นตา หน้ากากดำน้ำ แว่นเล่นสกี แว่นตาบางรุ่นเนี่ยได้รับการเคลือบจากสารพิเศษกันฝ้าที่กระจกกันรอยขีดข่วน โดยสารที่เคลือบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทองคำหรือปรอทแล้วแต่ราคาคุณภาพนะ สารเคลือบเนี้ยพัฒนาจากอพอลโลใช้กับกระจกแคปซูลอวกาศ และกระจกป้องกันด้านหน้าของหมวกนักบินอวกาศ ผ้าทนไฟ เกิดขึ้นเพราะอพอลโลหนึ่งอ่ะเกิดเหตุไฟไหม้เป็นอุบัติเหตุนะทำให้นักบินเขาอ่ะเสียชีวิตสามคน นาซาจึงคิดค้นผ้าทนไฟให้กับภารกิจหลังๆ ปัจจุบันเนี่ยผ้าทนไฟเนี่ยเป็นเส้นใยทนไฟ สร้างจอร์เจียโดม ทนไฟ ทนพายุทอร์นาโดที่มีความเร็ว สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะ โฟมนิ่มชนิดพิเศษ ใช้ลดแรงกระแทกกดทับสำหรับผู้ป่วยที่มีการเคลื่อนไหวลำบากหรือมีแผลกดทับ พัฒนามาจากเบาะรองนั่งของนักบินอวกาศ เพื่อลดแรงกระแทกขณะอยู่ในยานอวกาศ เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายแบบอินฟราเรด พัฒนาจากเครื่องมือการวัดอุณหภูมิของผิวดาวฤกษ์และกาแล็กซี เครื่องวัดรังสีอัลตราไวโอเลตพัฒนามาจากสารกึ่งตัวนำสำหรับวัดค่าการแผ่รังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก เครื่องหัวใจเทียมก็ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดให้เลือดหมุนเวียนในร่างกาย พัฒนามาจากเทอร์โบปั๊มใช้สำหรับเครื่องยนต์ของจรวดของอพอลโล ผ้าห่มอวกาศเนี่ยใช้ช่วยผู้ประสบภัยหรือคลุมตัวนักกีฬาไม่ให้ร่างกายสูญเสียความร้อนทำให้อุณหภูมิต่ำกว่าปกติ ผ้าห่มอวกาศเนี่ยพัฒนาจากนาซากันความร้อนชนิดพิเศษใช้ห่อหุ้มยานส่วนที่ลงจอดบนดวงจันทร์เพื่อป้องกันแสงอาทิตย์ อุปกรณ์การแพทย์อื่น ๆ ได้แก่กล้องส่องตรวจอวัยวะภายในร่างกายสามมิติ เครื่องปั๊มหัวใจ เครื่องวัดหู และอื่น ๆ อื่น ๆ ก็คือกล้องดิจิตอล กล้องสามมิติ กล้องอินฟราเรดที่ส่องในความมืด เครื่องตรวจควัน เซลล์สุริยะ เครื่องกรองน้ำนี่ล้วนมาจากเทคโนโลยีด้านอวกาศทั้งนั้นเลย อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ